ไปไหนต่อดีเรื่องประทัดยักษ์ดีกว่า
ค่ะ
นครราชสีมานะครับจุดประทัดยักษ์ฉลองปีใหม่ปรากฏว่าผลที่ออกมาเนี่ยตุ้มเลยนะฮะ ตุ้มนี่คือมือนะ
อืม
เละเลย
ค่ะ
เละเลยนะครับคุณผู้ชมเรียกว่าหลังจากปีใหม่ไปหลังจากนี้เนี่ยคนที่มือเละเนี่ยคือเป็นผู้พิการเลยนะครับ
อื้อฮือ
เนี่ยคืองานมันเป็นการเฉลิมฉลองแหละครับแต่พอไปจุดเองเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าให้ดูไม่ได้เลย
มัน มา แตกใส่มือนะ
ไม่เหลือเลยอ่ะเหลือแต่ตออ่ะพูดง่ายๆ
อืม ค่ะ
มือนะเหลือแต่ตอนะครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าบรรยากาศเขาดาวจะคึกคักกันอย่างมากนะครับที่นครราชสีมาแต่ปรากฏว่ากู้ภัยในพื้นที่หนึ่งของนครราชสีมารับแจ้งอุบัติเหตุประทัดยักษ์แตกใส่มือนะครับอาการสาหัสเนี่ย2รายด้วยกันรายแรกก่อนเลยอ่ะนี่คือกู้ภัยฮุก31นะฮะฮุก31จุดอุดมทรัพย์ครับรับแจ้งอุบัติเหตุบอกว่ามีคนถูกประทัดยักษ์ระเบิดใส่มือนะครับที่หมู่บ้านอุดมทรัพย์พัฒนา อำเภอวังน้ำเขียวนครราชสีมานะครับไปตรวจสอบปุ๊บเจอกับหนุ่มวัย35 ปีชื่อสมยศนะครับแรงประทัดทำให้นิ้วมือด้านขวา แหลกเหลวทั้ง5นิ้วเลยคือพูดง่ายๆว่าบึ้มเสร็จเนี่ย ไม่เหลือนิ้วเลยครับเหลือแต่ตอแผลเนี่ยฉีกขาดไปถึงข้อมือนะครับอาการสาหัสมากตอนกู้ภัยไปถึงเนี่ยเจ้าตัวกำลังร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะครับบริเวณจุดบริการประชาชนในหมู่บ้านอุดมทรัพย์พัฒนากู้ภัยต้องรีบเอาผ้าเนี่ยมาพันแผลเพื่อหยุดเลือดก่อนนะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวังน้ำเขียวไปเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกรายหนึ่งรายที่2นะครับบริเวณหน้าวัดสมานมิตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับกู้ภัยฮุก31จุดจอหอไปอีกแล้วนะครับไปช่วยเหลือนายณัฐวัฒน์ทางพุทธาหนุ่มวัย27 ปีคนนี้ถูกประทัดยักษ์แตกใส่มือซ้ายคนแรกมือขวาใช่ไหมคนนี้มือซ้ายนะฮะก็บอกว่าแรงระเบิดทำให้นิ้วมือเนี่ยเหมือนคนแรกเลยครับ5นิ้วหายหมดเลย
อืม ค่ะ
แม้ว่านิ้วมือเนี่ยก็บอกว่าไอ้ตรงตอเนี่ยอาจจะอยู่ครบนะฮะแต่ฝ่ามือและตามนิ้วต่างๆเนี่ยมันมีบาดแผลฉกรรจ์มาก
ค่ะ คือหนังเปิดหมดอะ
เปิดคือฉีกหมดเลยอ่ะ
อา
มือฉีกนิ้วฉีกนะฮะ
ค่ะ
กู้ภัยต้องใช้ผ้ามาห้ามเลือดไม่ให้ไหลเหมือนกับเคสแรกแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาไปนะครับคุณผู้ชมกู้ภัยบอกคือเป็นอุทาหรณ์เถอะทุกปีเลยอ่ะต้องนำตัวคนเจ็บที่โดนประทัดยักษ์ระเบิดใส่มือเนี่ยไปส่งโรงหมอแบบนี้นะครับแล้วหลังจากวันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะกลายเป็นว่าพอผ่านกระบวนการรักษาตัวทั้งขอโทษนะฮะทั้งคุณสมยศ
ค่ะ
ทั้งน้องณัฐวัฒน์เนี่ย อาจจะกลายเป็นผู้พิการได้เลย
อืม
อันนี้ไม่ได้แช่งนะฮะแต่หมายถึงว่ามีโอกาสสูงมากเพราะว่าไอเราอะเห็นภาพแผลหมดแล้ว
กรณีคุณสมยศก็คือนิ้วไม่เหลือแล้วอะใช่ไหมมือขวาอะ
ไม่เหลือเลยไม่เหลือเลย แต่น้องณัฐวัฒน์ก็จะบอกว่าไม่เหลือก็ไม่เชิงคือมันหนักมากอ่ะ
คือ กระดูกอยู่แต่ว่าต้องไปดู พวกเส้นประสาททั้งหลายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ฮะมันเละมากจริง นะครับอ่ะก็ขอให้อาการดีขอให้การดีขึ้น
คือ มันไม่ใช่พลุด้วยถูกไหมคะมันคือประทัดั
ประท ดยักษ์
ซึ่งมันไม่ได้บอกว่าแตกเป็นแสงสีสวยงามอะไรมันคือมันมีแต่เสียงถูกไหม
มันต้องยิงบึ้มขึ้นฟ้าใช่ไหมประทัดอ่ะใช่ป่ะบึ้มบึ้มบึ้มปุ้ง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 อย่างเงี้ย
คือจุดแล้วก็คือ จะโยนให้มันเสียงดังๆ
อาจจะโยนไม่พ้นมือหรือยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์แต่พอไปเซ็นเซอร์หลายคนก็บอกว่าโอ้โห น่ากลัวขนาดไหนอ่ะดูไม่ออกน่ากลัวมากครับ
ก็เหลืออยู่เท่านั้นแหละค่ะที่เซ็นเซอร์ให้ดูน่ะ เหลือถึงแค่ข้อมือ นะคะ
บอกได้เท่านี้แหละฮะน่ากลัวมากนะครับ